สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนา เช่นเคยเด้อครับผมวันนี้นำเชียร์พารวยจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามแนวทาง ของปู่ลพบุรีครับผมครับปู่ลพบุรีงวดที่ผ่านมากะ เข้าเต็มๆครับพี่น้องเนาะ สามแปดครับผม วิ่ง แปด ห้าเจ็ดแปดครับผมแล้วก็ เพิ่นจับมีเลขสี่หางก็มีสามแปดพร้อมเด้อครับผมมาแล้วครับพี่น้องเนาะเลขของปู่ลพบุรีเขาตัวเน้นพร้อมครับพี่น้องสามแปดครับ เอา งวดวันที่สิบพฤษภาคมครับลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับ ก็จะไปรับชมรับฟังนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ลพบุรีครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องลาวพัฒนา ปู่ลพบุรีครับ ปู่ครับ ครับนำเชียร์พารวยกราบนมัสการปู่ลพบุรีครับผม
เจริญพรเจริญพรหลวงปู่ยังอยู่เชียงใหม่อยู่เนี่ยพรุ่งนี้จะได้กลับ
ก็ ก็คิดว่าปู่คงยังไม่กลับแน่เลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่า ไกลครับผม
วันนี้ก็ขึ้นดอยสะเก็ด อืมถ้าถ้าพรุ่งนี้ก็กลับแล้วพรุ่งนี้กลับถึงพิษณุโลกครับพุทธชินราช
โอ้ดอยสะเก็ด วันนี้ไปดอยแม่ปังใช่ไหมครับปู่
ใช่ไปดอยแม่ปังมาด้วย
ครับ
แล้วก็ไปขึ้นในพระธาตุจอมทองด้วย
โอ้ครับผม
หลายที่อยู่
สถานที่นี่เป็นบันไดหรือว่าเป็นรถขึ้นไปได้ครับผม
เป็นรถเป็นบันไดเป็นกระเช้าเป็นไปเป็นได้หลายอย่าง
อ๋อครับผม
แต่ดอยสุเทพเขาก็มีกระเช้าขึ้นได้เดินลงได้
ครับ
แต่ยังไม่ได้ไลฟ์ให้ดูไอ้ที่ดอยสุเทพอะนะ
ครับผม
พระธาตุดอยสุเทพอะ อ้าวอยากจะให้ส่งไปแต่ก็ ที่จำได้ของเราวัน ที่สิบ
ครับ วันวันที่แปดที่ผ่านมาก็สามแปดเต็มๆเลยนะปู่
เต็งๆเลยได้ปู่ก็ได้
ครับ <laughs> สี่หางเน้นๆ
ไอ้ที่ได้กันป่าไม่รู้เอฟน้ำเสียได้ไหม
<laughs> ไม่ได้เล่นครับปู่งวดเมื่อกี้นี่ครับ
ดูแล้ว ดูดูแล้วจะมีปู่องค์เดียวบางทีเปี้ยงออกไป
โอ้เพียงเลยครับผม
นอกนั้นไม่มีเปี้ยงเลย
นอกนั้นมีตัวกลับครับผมมีแปดสามอยู่ครับ
ได้ อ้าววันที่สิบ
ครับปู่
วิ่ง
ครับ
ห้า
ห้า
ลองสี่
ลองสี่
นี่ตัววิ่งลูด
ครับโอ้มีสองตัว
อ่า
งวดที่แล้วตัดไม่ขาดแปด
ตั้ง
มาจริงครับ
อ่า มาจริงๆ
<laughs>
ตัดไม่ออกอันนั้นอันนี้เหลือสองตัว
ครับปู่
แต่ละก็มันทำมามันเวลามันดับมันก็ดับหลายตัว
ครับ
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
จุดเน้นเน้น
ครับปู่
ห้าศูนย์หนึ่ง ลอง
ห้าศูนย์หนึ่งลองครับ
หกศูนย์หนึ่งลอง
หกศูนย์หนึ่งลอง
สี่ศูนย์หนึ่งลอง
สี่ศูนย์หนึ่งลอง
สี่หนึ่งหกไปยัง
ยังครับปู่
สี่หนึ่งหกลอง
สี่หนึ่งหกลอง
มีเท่านั้น
ครับปู่ สี่หาง
มีชุดเลยไว
ชุดรวยไวครับผม อยากจะได้
ถ้าถามปู่ชอบ
เต็มเต็ม
ถ้าถามถ้าถามปู่ชอบห้าหนึ่งหกกับ สี่ศูนย์หก
ห้าหนึ่งหกกับสี่ศูนย์หกครับ
นี่ชอบส่วนตัว
ขอให้มาเด้อครับ
แต่สี่ชุดแรก น่าลงทุน
ครับปู่
เดี๋ยวแล้วว่ากันเอาบนล่าง
ขอ บนล่างครับผม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หก
สี่หก
มีเท่านั้น ไอ เอฟ นี่บนล่างกับด้วยก็ดี
ครับผม
เอาเติมตัวเต็งก็คือ หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ปู่ชอบ
ครับปู่
นอกนั้นก็ลองไว้
ครับ
บนล่าง
เอาบนเนี่ยนะครับผม
ก็สี่กับห้ามีสี่เคแหละนะตัวบัวสองตัวมาตัวสามตัวมาตัวอย่างเงี้ยมันมันชอบ
ครับ
เข้าดี เลขไม่น่าลงทุนว่าแล้วก็อยู่เนาะวานก่อนนี้ก็อยู่
สองกับสี่ครับผม
ใช่ตอนวันนี้เก้าสามกับเก้า
สามกับเก้า
น่าจะอยู่ป่ะหลวงปู่ยังไม่เคยหลุดเลยถ้าหลุดก็คืองวดแรก
ครับผม
เล่นใคร เอฟ ซี หรือใครอยากเล่นก็ถ้าได้มา เล่นน้อยลงหน่อยหนึ่ง
ครับ
สามกับเก้ามายากยังไม่หลุด
ตอนนี้ปู่จับหลักสิบก็คือ ศูนย์กับหนึ่งนี่ดูจะเยอะนะครับผม
ถูกต้องปู่จับศูนย์กับหนึ่งหลักสิบเพราะว่าหลัก
ครับ อืม
ปู่ดับสองกับสามด้วยแต่ไม่ได้บอกหรอก
ครับผม
สองกับสามมายากหลักสิบ
ศูนย์กับหนึ่งพิจารณาเด้อครับพี่น้องหลายเส้นกับจีบมาทางเดียวกันอยู่ปู่
เหรอ
<laughs> ครับผม
ยังไม่ได้ดูใครปู่เพิ่งลงมาแล้วมาส่งน้ำเนี่ยก็เรียกก็มาพักอยู่ที่นี่แหละหน้าดอยสุเทพนี่แหละแต่บ้านญาติโยมที่รู้จักนั่นแหละ
ครับ ครับปู่
และปู่ชอบตรงนั้นและปู่ชอบตัวห้า ไม่ร้อยก็หน่วย
เอา ไม่แน่เด้อครับผมศูนย์ห้าหนึ่งห้านี่ครับผม
ห้า ใช่ ปู่ก็ชอบตรงนั้นล่ะ
เอา
นี่แหละของเรานะ
ครับผม
แต่แต่ถ้าพลาดไม่เป็นไรเพราะปู่ยังไก่ตำรามหมดเพราะว่าอันนี้ที่จำได้ที่ทำแล้วมันติดหูติดตาก็เลย เอามาทำให้แล้วกลัวไม่ได้ส่งเพราะปู่ก็นึกว่าจะต้องกลับ
ครับโอ้ กราบขอบพระคุณปู่ครับผมกลับวันไหนนะปู่
เอาหมดนะสาธุสาธุพรุ่งนี้กลับละพรุ่งนี้ถึงแต่ลพบุรีแล้วล่ะเอาขอโชคดีนะ
เอา ครับผมครับ
ขอให้น้ำเสีย
เดินทางปลอดภัยปู่กราบนมัสการ
ลงทุนด้วยลงทุนด้วย
สาธุสาธุครับปู่กราบนมัสการครับ
เอาโมทนาสาธุสาธุ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะ วิ่งห้ากับสี่เด้อครับผมครับคือยังเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยได้ถามปู่แล้วครับผมเพราะว่าสังเกตเบิ้งเลขปู่นี่สิว่างหลักสิบไว้หนึ่งกับศูนย์ครับพี่น้องเนาะ ครับ อย่างเช่นเลขสามตัวปู่กับมีห้าหนึ่งหกสี่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกครับผม หรือว่าเลขสองตัวกับศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งห้าสี่ห้าสี่หกครับผมจะเห็นว่าจะมีแต่หนึ่งกับศูนย์ครับผมที่เป็นหลักสิบ เอาพี่น้องบนแหน่เด้อครับผมอาจจะมากก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับผม ลาวพัฒนา ปู่ลพบุรีแล้วก็อีกหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะเบิ่งเทียบใส่กันเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภร่วมกันในงวดวันที่ สิบพฤษภาคมครับ สำหรับแนวทางที่นำเชียร์พารวยได้ลงไปครับผมบ่ว่าจะเป็น พอเสิร์ชพอแสวง ครับพี่น้องเนาะหรือว่าพ่อบางพี่ครับผม หรือว่า ตอนเย็นๆก็จะเป็น พี่ประกายสิเด้อครับผมหรือว่าพี่สาวเกาหลีกับพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาใส่กันครับพี่น้องเนาะหลายๆสำนัก เพื่อได้โชว์ได้ลาภนำกันในงวดวันที่ สิบพฤษภาคมหกสิบหกเอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินลาวพัฒนาไปนำกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ